เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าการทำตัวหนังสือให้มันใหญ่ที่สุด มีความสำคัญในการทำคลิป reels หรือว่าการทำคลิปยาวครับ เพราะการใส่ตัวหนังสือ จะเป็นอะไรที่ทำให้ดึงดูดผู้คนเข้ามาดูคลิปเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะนำไปแชร์ การที่คนอื่นจะแชร์ออกไปครับ ตัวหนังสือจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาดูคลิปเราครับ นอกจากนั้นเราก็ต้องไปทำเนื้อหาที่มีคุณภาพสูงด้วย และจะทำให้คลิปของเรามีคุณภาพมากขึ้นครับ วิธีการทำตัวหนังสือครับทำอย่างไรสมมุติว่าเราจะไปลงคลิป reels ครับ ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วใส่ตัวหนังสือ และพยายามหาตำแหน่งให้มันให้ได้ครับ วิธีการใส่ตำแหน่งที่ถูกต้องให้เราใส่ข้างบนหัวและขยับลงมาประมาณนี้ครับ ถ้าเราใส่ประมาณนี้และขยายให้มันใหญ่มากขึ้น ถ้าเรานำไปแชร์ หรือคนอื่นนำไปแชร์ เพื่อนๆ คนอื่นเขาก็จะเห็นตัวหนังสือและจะดึงดูดให้เราให้เขามาดูคลิปเราได้ครับ นี่คือวิธีทำที่ถูกต้อง และถ้าเราอยากจะขยายตัวหนังสือให้มันใหญ่มากกว่านี้ครับ ก็ขยายแบบมุมเฉียงแล้วไปตั้งเวลาครับ ข้างบนก็จะมีตั้งเวลาให้กับเราว่า เราจะเอาตัวหนังสือเนี่ยในระยะวินาทีเท่าไหร่ แล้วให้มันหายไปครับ เพื่อความสะดวกของคนดูครับ คนดูจะได้ดูตัวหนังสือไปพอประมาณแล้วให้ตัวหนังสือหาย และเวลาดูคลิปเนี่ยก็จะไม่มีตัวหนังสือบังในเนื้อหาของคลิปเรา ก็จะสะดวกกับคนดูด้วยเหมือนกันครับ